สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ก็ทักทายกันนะครับ หลังหวยออกนะครับ ก็ผลก็คงจะรู้ดีนะครับ ว่าหวยออกใครเป็นยังไงนะครับ ก็ 0 นะครับ สำหรับส่วนตัวผมเองก็ 0 0 มันก็มานะ แต่มันมาอยู่ มันมา 90 มาโดนเลขออกยากนะครับ มันมีติดมา 2 ตัวเลยงวดนี้นะครับ สำหรับ 09 กับ 14 นะครับ แต่ส่วนตัวผม ผมก็ชอบ 0 นั่นแหละ แต่จับผิดตัวเองนะครับ ส่วนคุณตาขำหลุดตามคาดจริงๆนะครับ หลุดตามคาดจริงๆ อันนี้ผมไม่ได้มาแก้ตัวนะครับ ก็คือถามว่าผมชอบ 0 ไหม แต่ว่าก็ชอบ 0 แต่ผมก็ไปเน้น 06 เนาะ มันก็ไม่เข้า แต่ก็วันนี้นะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ก็คือพี่ชายนะครับ พี่ชายก็คือช่องสำลีนะครับ สำลีคนมีน้ำใจ เป็นพี่ชายผมเอง พอดีประสบอุบัติเหตุนะครับ รถชนวัวนะครับ รถชนวัวที่ผมเพิ่งกลับมาจากที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ตั้งแต่บ่ายเลยนะครับ ตั้งแต่หวยยังไม่ออก ว่าจะไปดูหนังนะครับ กลับมาก็มาเจอเหตุไม่คาดฝันนะครับ อุบัติเหตุนะครับ มองไปเป็นพี่ชายตัวเองนะครับ ขับรถมา โอ้ นะครับ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ชายนะครับ ก็ไปส่งที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ส่งต่อไปที่ในเมืองนะครับ ที่ในตัวจังหวัดนะครับ ชนนะครับกับวัว วัววิ่งตัดหน้านะครับ พรุ่งนี้ต้องขาด้านขวานะครับ หักสามท่อนนะครับ ขาข้างขวาของพี่ชายนะครับ หักสามท่อน แล้วก็กระดูกไหปลาร้าตรงเนี้ยหักนะครับ หัก พรุ่งนี้ต้องทำการผ่าตัดนะครับ ก็ทำการผ่าตัด เห็นหมอบอกว่าต้องน่าจะดามเหล็กนะครับ พรุ่งนี้ผ่าตัดพรุ่งนี้นะครับ ก็ส่งกำลังใจให้นะครับ สำหรับช่องสำลีนะครับ ช่องพี่ชายของผมเองนะครับ ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ สำหรับตัวเลขก็ผิดก็ว่ากันไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ ก็มีถูกถูกมีผิดนะ สำหรับส่วนตัวผมเองผมก็ซื้อเหมือนกัน มันก็ไม่ถูกนะครับ ทำยังไงได้นะครับ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ คนที่ถูกก็ดีใจด้วย คนที่ไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้พี่ชายนะครับ นี่ก็เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ เพิ่งกลับมาถึงนะครับ ตั้งแต่หัววันก็วิ่งไปโรงพยาบาลสองที่สามที่นะครับ ส่งตัวต่อไปที่จังหวัดอีกนะครับ ก็เพิ่งกลับมาถึงก็มาบอกข่าวท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับพี่ชายแท้ๆเลยนะครับ สำหรับช่องสำลีคนมีดีมีน้ำใจนะครับ ช่องสำลีนะครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมก็ใช้ชีวิตนะครับ อย่างระมัดระวังนะครับ เหตุการณ์นะครับ เราก็ไปดีอยู่นะครับ ใครจะไปรู้วัวมันจะโผล่มากลางทางนะครับ เราไปชนกับวัวนะครับ ขานะครับ หักสามท่อนเลยนะครับ ด้านขวานะครับ สามท่อนเลยนะครับ กระดูกแตกเลยนะครับ หมอบอกต้อง เมื่อสักครู่ผมก็ได้คุยกับคุณหมอนะครับ ก็คุณหมอบอกว่าต้องทำการผ่าตัดพรุ่งนี้นะครับ เพื่อดามเหล็กนะครับ ดามเหล็ก อาจแผลอาจจะเย็บได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้นะครับ ต้องดูนะครับ ต้องดูอาการวันต่อวันนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ ก็ ถ้าเกิดพี่ชายผมดูอยู่นะ สำลีดูอยู่ก็สู้ๆ ก็แล้วกันนะครับ สู้ๆ สู้เด้ออ้ายเด้อ สู้ๆ นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะ ท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะครับ ใช้ชีวิตเดินใช้รถใช้ถนนก็ด้วยความระมัดระวังนะครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดได้ขึ้นทุกเมื่อทุกเวลานะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ที่ผมหายๆ ไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้ก็ยุ่งทั้งวันเลยนะครับ พอดีพี่ชายเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้สำลีนะครับ ก็ขอให้หายเร็วๆ หายวันหายคืนนะครับ ผ่าตัดก็น่าจะกว่าจะฟื้นตัวนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะกลับมาเดินได้นะครับ มันชีวิตคนเราเนาะ มันนะ เห็นกันคุยกันอยู่ดีๆ นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ ขับรถกลับมานะครับ ดีนะไม่ได้ทำข่าวพี่ชายตัวเองนะครับ นี่แหละผมเคยได้ยินแต่คนอื่นเขาบอกว่า ขับรถกลับมา มาทำข่าว ดันเป็นเพื่อนของตัวเองนะครับ อันนี้ผมกำลังว่าจะลงไปทำข่าว มองไป เอ้า พี่ชายตัวเองครับ พี่ชายตัวเอง โอ้ เจ็บหนักเลยท่านผู้ชม เจ็บหนักเลย สามท่อนเลยนะครับ ขาหักสามท่อนเลยนะครับ ก็ขอให้หายเร็วๆ ก็แล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจ ส่งกำลังใจให้สำหรับช่องสำลีคนดีมีน้ำใจนะครับ ช่องพี่ชายของผมเอง เป็นพี่ชายแท้ๆ นะครับ เป็นพี่ชายแท้ๆ นี่ก็ผมก็เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ เพิ่งคุยกับคุณหมอเสร็จก็แฟนเขาก็เฝ้ารอนะครับ พรุ่งนี้ก็รอการผ่าตัดนะครับ เดี๋ยวอาการเป็นยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตอาการให้ท่านผู้ชมฟังก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆ นะครับ ไม่ว่าทุกท่านก็เหมือนกันนะครับ สู้กันต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตพักผ่อนก่อนก็แล้วกันนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ไปเห็นพี่ชายก็สงสารนะครับ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ <laughs> ก็ได้แต่ภาวนาให้หายเร็วๆ นะครับ ก็เจ็บนะครับ เจ็บแทนเหมือนกัน ผมเห็นก็เศร้าใจนะครับ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิด ในเมื่อมันเกิดแล้วก็ต้องแก้ไขตามสถานการณ์ไป ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องหวยก็เพลาๆ ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ยอมรับว่าผิดก็คือผิดนะครับ